เมื่อวันที่ 14 มีนาคมนั้น ทางไอดอลวงน้องสาวของ BNK48 จากภาคเหนืออย่าง CGM48 ก็ไม่น้อยหน้าวงพี่ ได้ประกาศเซมบัสึของซิงเกิลที่ 4 ของพวกเธอ และเพลงที่ได้เลือกมาใช้ก็คือเพลงจาก AKB48 Mae Shika Mukanee โดยที่มีฟอร์จูนเป็นเซนเตอร์ในเพลงหลักครั้งแรก หลังจากที่เธอนั้นเคยได้รับเป็นเซนเตอร์ในเพลงรองอย่างเพลง Chain of Love จากซิงเกิลที่ 3 มาแล้ว และในรายชื่อของเซมบัสึนั้นมี member ทั้ง 16 คน เท่ากับวงพี่พอดี โดย member ของ CGM48 ที่ติดเซมบัสึครั้งแรกนั้น ก็ได้แก่ฟ้าใสและลาติน ส่วน member ที่เหลือนั้นก็เป็นดังนี้ ออม แชมพู มามิง ไข่หวาน แองเจิล นีนี่ ปิง พิม เหมย เจด้า สีตา คณิง และพัน ซึ่งไม่มีชิไฮนินอย่างอิซึรินะอีกครั้ง อาจจะเป็นเพราะเธอนั้นเปิดโอกาสให้รุ่นน้องทั้งหลายที่เธอรัก การนำเพลง Mae Shika Mukanee มาใช้นั้นทำให้เป็นครั้งแรกที่ CGM48 นำเพลงจาก AKB48 มาใช้เป็นเพลงหลักในซิงเกิล หลังเคยใช้ในเพลง AN Pressure ที่เป็นของ AKB48 มาแล้วในอัลบั้มที่ 1 เท่ากับตอนนี้ในซิงเกิลทั้งหมดของ CGM48 4 ซิงเกิลนั้น ใช้เพลงหลักที่แปลมาจากวงที่ไม่เหมือนกันเลย เชียงใหม่ 106 นั้นเป็นของ NGT48 Melon Juice นั้นเป็นของ HKT48 มาลิเป็นเพลงของพวกเธอเอง และ Mae Shika Mukanee ก็เป็นเพลงของ AKB48 ไม่ว่าในอนาคตจะมีปัญหาอะไร หรือว่ายังไงพวกเธอนั้นก็จะสู้ต่อไป นี่เป็นเหตุผลหลักๆในการเลือกเพลงนี้ของชิไฮนิน CGM48 อย่างอิสุตะลีนะที่ต้องการจะส่งกำลังใจให้กับทุกคน โดยในส่วนของเพลง Mae Shika Mukanee นี้ เป็นที่นิยมกับวงน้องสาวนอกประเทศนั้นที่จะนำเพลงนี้มาแปล โดยเฉพาะทางวง AKB48 Team TP นั้น ก็ได้ใช้เพลงนี้เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเธอ นอกจากนี้ JKT48 ก็นำไปใช้ในซิงเกิลที่ 13 ของพวกเธอ และเพลงนี้ยังเป็นเพลงหลักในอัลบั้มแรกของ SNH48 อีกด้วย
前しか向かねえ最後くらいはかっこつけさせて。
Mae Shika Mukanee นั้นเป็นเพลงหลักในซิงเกิลลำดับที่ 35 ของ AKB48 และเป็นซิงเกิลจบการศึกษาของ member ที่มีชื่อเสียงของ AKB48 อย่างโอชิมะยูโกะ ซึ่งเพลงส่วนมากที่ยูโกะเป็นเซนเตอร์ โดยเฉพาะเซนเตอร์เดี่ยว ก็มักจะเป็นเพลงที่สดใสและพลังเกินร้อย Mae Shika Mukanee นั้นออกไปทางแนวเพลงร็อก และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้ ก็คือการโค้งไมค์ของยูโกะ อีกทั้งเพลงนี้ยังเป็นเพลงที่มัน มีท่าเต้นที่เป็นการโยกหัว ซึ่ง CGM48 นั้นน่าจะคุ้นกันแล้วจากการที่เคยเต้นเพลง Melon Juice ซึ่งนอกจากท่าเต้นที่เป็นการยกหัวแล้ว ก็ยังมีทั้งการกระโดด ทั้งการสไลด์ ซึ่ง job ทั้งหมดของเซนเตอร์เพลงนี้นั้นเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ถ้าทำได้แล้วล่ะก็จะส่งเสริมให้เซนเตอร์เด่นและเท่มากๆ โดยในส่วนความหมายของเนื้อเพลงนั้น เนื่องจากเป็นเพลงที่อยู่ในซิงเกิลจบการศึกษา เราจะได้กลิ่นที่เหมือนเพลงที่เกี่ยวกับการจากลา และมิตรภาพของเพื่อนฝูง แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่มอบความกล้าหาญให้กับผู้ฟัง ให้ไม่กลัวต่อการจากลาและการเผชิญหน้าต่อโลกใบใหม่ อย่างเช่นที่ AKB48 เคยนำมาใช้ เป็นเพลงจบของรายการวาไรตี้ที่ดำเนินมามากกว่า 10 ปีอย่าง AK Bingo ซึ่งในส่วนของ MV เพลง Mae Shika Mukanee ที่อยู่ใน YouTube นั้นเป็นเวอร์ชั่นที่ตัดแต่เพลงออกมา ซึ่ง MV ของเพลงนี้นั้นมีแบบดราม่าเวอร์ชั่นหรือในแบบที่มีเนื้อเรื่อง ที่เนื้อเรื่องนั้นก็จะให้ผู้ชมตีความด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่ แต่เนื้อเรื่องนั้นก็มีส่วนที่ตรงกับเนื้อเพลงอยู่ โดยเป็นเรื่องราวของหญิงสาว 8 คน ซึ่งแสดงโดย member AKB48 โดยที่ยูโกะนั้นเป็นตัวเอก ซึ่งพวกเธออยู่ในยุคที่ซอมบี้ระบาด หรือเกิดเหตุการณ์อะไรกับโลกสักอย่าง ในเนื้อเรื่องก็จะมีการแยกทางและการจากลา ก่อนที่ยูโกะนั้นจะได้เจอกับกุญแจที่นำเธอไปพบกับไมโครโฟน ที่ทำให้ยูโกะระลึกถึงการเป็นไอดอลและร้องเพลง Mae Shika Mukanee ซึ่งใครที่อยากดู MV เวอร์ชันดราม่านั้น ก็สามารถรับชมได้ใต้คลิป และสำหรับ costume ของเพลงนี้ที่เราได้เห็นจาก MV นั้น เป็นชุดที่ออกแบบพิเศษ โดยการนำเอาซองขนมมาทำเป็นชุด ซึ่งมันอาจจะดูแปลกตาไปบ้าง แต่ว่าชุดของเพลง Mae Shika Mukanee ที่แสดงส่วนใหญ่นั้น มักจะเป็นชุดที่อยู่ในปกของซิงเกิล ซึ่งเป็นลายตารางสีกรมสลับฟ้าอ่อน และขีดสีทอง และในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมของวงพี่นั้น ซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลแรกของโคจิมะมาโกะหนึ่งใน 3 ทหารเสือรุ่นที่ 14 ที่ได้ติดเซมบัสึ member ที่ถูกเลือกเป็นเซมบัสึ 16 คนนั้น มีการเปลี่ยนแปลงต่างจากซิงเกิลที่มีการคัดเลือกเซมบัสึก่อนหน้านี้เพียง 2 คนจากซิงเกิล Heart Ereki คืออิริยามะอันนะ และโอตะไอกะ เป็นโคจิมะมาโกะและสุดะอากาลิ ตั้งแต่ในปี 2008 ที่ AKB48 ออกซิงเกิลซากุระโนะฮานาบิยาตาจินั้น ทุกปีก็จะมีเพลงที่เป็นเพลงซากุระ ซึ่งแสดงถึงการเชื่อมโยงกับช่วงซากุระบาน โดยมักจะปล่อยออกมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมตลอดทุกปี ซึ่งถ้าไล่มานั้นก็คือจูเนนซากุระ ซากุระโนะชิโอริ ซากุระโนะคินินาโร จนต่อมาเป็นเพลง Give Me Five และ So Long แต่ทั้งสองเพลงนั้นก็ยังคงมีคำว่าซากุระอยู่ในเนื้อร้องจนถึง Mae Shika Mukanee ที่เป็นเพลงทั้งชื่อและในเนื้อร้องไม่มีคำว่าซากุระ แต่ว่าเพลงนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เป็นเพลงจบการศึกษาอยู่ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของเพลง Mae Shika Mukanee ที่ผมพยายามรวบรวมหามาทั้งหมด เพลงนี้เป็นเพลงที่สนุกและให้กำลังใจที่ดีเพลงหนึ่ง หลายครั้งที่นำมาเดาว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงของ BNK48 แต่ว่าสุดท้ายแล้ว CGM48 ก็นำเพลงนี้มาใช้ ซึ่งฟอร์จูนและเซมบัสึทั้งหมดจะแสดงผลงานออกมาให้เห็นเป็นอย่างไร ก็รอดูกันได้เลย